สภาพการก็คือว่าหนึ่งเศรษฐกิจไทย อัตราการขยายตัวต่ำสองอัตราเงินเฟ้อแล้วก็การลงทุนก็ขยายตัวในอัตราที่ต่ำสามเรายังมีปัญหาซ้อนลงไปอีกว่าโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยเนี่ยในเชิงการกระจายรายได้เนี่ยเรากระจายรายได้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
เงินไม่ได้ตกถึงคนทั่วไป ไม่กระจายออกไปมันก็ไปกระจุกตัวอยู่ในภาคธุรกิจ ซึ่งก็เจ้าของก็คือผู้ผู้คนที่มีจำนวนส่วนน้อย ก็เป็นนักธุรกิจนั่นแหละ
มีอยู่ไม่กี่รายหรอก
ก็ก็ถ้าพูดถึงตระกูลที่ควบคุมประเทศไทยในทางการเงินในทางเศรษฐกิจ
นับ
ประมาณร้อยตระกูล
ร้อยตระกูลนะคะ
ประมาณร้อยตระกูล อันนี้มันก็เหมือนกับเป็นซีลิ่ง
ค่ะ
ผู้ประกอบการอื่นก็ขึ้นก็ชนขึ้นไปก็ชน
อ่า
ถ้าไม่เป็นส่วนหนึ่งของเขาก็ต้องชน
ค่ะ
ทะลุไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเรา
เพราะเขาคุมชแนลช่องทางการขายเขาผลิตด้วย มีช่องทางการขายด้วย เขามีห้างสรรพสินค้าเขาก็มีบริษัทของเขาที่มาขายของในห้าง
เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา
มันน้อยคนนะที่มันจะแหวกออกไปได้
เราพูดถึง จี ดี พี ภาพรวม โอ้โห จริงๆ เม็ดเงินไปอยู่ตรงกระจุกหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดโดยแฟกต์อะมันต้องดูรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีนะ
ถึงถึงขนาดนั้นก็ผิดอีกเพราะว่าไอ้เฉลี่ยเนี่ยบางคนไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่
เพราะไอ้คนรวยจริงๆอ่ะมันมันมีรายได้เป็นหนึ่งแสนเหรียญต่อคนต่อปีไปแล้ว <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
เออแต่ว่ามันก็คือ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 มันก็ต้องหาวิธีดูแหละนะ
อืม